ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADAMBIKERTH Thailand นี่จะมารีวิวดรีม ใน Clash นะฮะเออโหของแต่งพอได้ครับภายในแล้วทีนี้มาพบกับคนที่จะรีวิวให้เรานะครับผมเชิญ
สวัสดีครับ
อีกแล้ว
คนเดิม
อีกแล้ว
เพิ่มเติม
<laughs> เออ
เพิ่มเติมเมา
เอาวันนี้ทำอะไร
อันนี้ฮะ
วันนี้เราจะทำอะไร
รีวิวรถเออ
เออรีวิวอะไรเอา
เอาดรีมซุปเปอร์คัพ
<laughs> เอาเริ่ม
เริ่มจากไหนก่อน
ข้างหน้าก่อนนะ
เอาข้างหน้าก็จะเป็นโลโยโก
โยโกโหโยโกเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเยอะนะครับผม
โยโกแล้วก็จะเป็นพวกยาง
ยาง
ยางลายไฟปกตินะครับตามท้องตลาด
อ่า
แล้วก็จะเป็น
โชค
ชุดสีโชคโชคก็โหลด
โหลดใช่ไหม
ชุดหน้าจะเป็นโหลดโหลดลงสองนิ้วตามที่ปาก
โหลดเยอะเลย
เยอะเลย
ได้ปาดได้เลยนะ
รถรถแว้นรถซิ่ง
เออ
รถขี่เล่นตามสเต็ป
แล้วขี่ <laughs> แล้วก็
ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิม
สีเดิมติ๊กเกอร์ทั่วไปนะครับผม
สติ๊กเกอร์ทั่วไปแล้วก็จะมีพวกน็อต
น็อต
อุด
ทอง
ทองอุด
น็อต กระจก
อุดกระจก
อ่าแล้วก็หินไทเท
แล้วก็ตรงไททีตรงนี้
สองตัวเนี่ย
ยึดบังโคลน
โอเค
แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็น็อตทอง
ไม่ใช่แล้ว
น็อตใจสีนะตัวนี้ตามท้องตลาด
น็อตน็อตธรรมดาเออ
นี่อันนี้ก็เป็นน็อตสีทองเหมือนกัน
อ่าทำอะไรอีก
นะ แล้วก็
ให้หลังเอาเบาะเอาเบาะ
อ่ะข้างล่างเบาะ
เบาะก็ตามนี้แล้วนะครับผม
ตามในนี้นะครับ
อืมภาษาอังกฤษเราจะไม่อ่านนะ
เย่ เราฝึกนะ
เราปึกนะ
ฝึกแป้นปีกนะฝึกแหง
ไปต่อ
แล้วก็เป็นอาร์ม
สวยงามเป็นของ
พี แอล
พี แอล
พี แอล Racing บ่
อ่าฮะ Racing Thailand นะ
Racing Thailand แล้ว
เป็นอาร์มหดไหม
อาร์มมันเป็นอาร์มย่นครับ
อาร์มยน
อาร์มย่น
มันมันมันดียังไง
มันจะรอบจัดรอบจัดกว่าอาร์มปกติแล้วก็อาร์มยืดอาร์มยืดจะเป็นพวกทดรอบหรือลดลูกโตๆ
อ๋อ อืม
หรือลดกำลังเยอะ
โอเค
ๆลดกำลังเยอะมันจะลอยล้อหน้าการออกตัวการแรงกระชากมันก็จะก็จะเยอะกว่าถ้าเป็นอาร์มย่นมันก็จะให้รอบจัดช่วงต้นและช่วงปลายเป็นแบบการขับเคลื่อนของมันยิ่งสั้นมันยิ่งจัด
อือฮึ อ่า
ยาวมากมันก็จะช้า
อ๋อ นี่คือเหมือนกับช่างเลยแต่ก็เป็นช่างนั่นแหละ
ก็ช่างนั่นแหละโอ้ย
<laughs> ช่างมันเถอะเนี่ยบักเนี่ย
ช่างหัวมัน
แล้ว <laughs> ก็เป็นโชคอ่า
เป็นโชคเอ็นโชคโชคนี่จะของร้อยสิบ
โอ้โหมีมีรอยนิดหน่อย
ถ้า ถ้าโชคเดิมมันจะเป็นเงาเงาเป็นเงาเงาเป็นกระบอกกลมไม่มีแบบนี้
อ๋อ กระบอก มันไม่มีสปริงใช่ไหม
ไม่มีสปริงจะเป็นสปริงข้างใน
โอเค
แล้วก็เป็นข้อโหลดสีแดง
ข้อโหลดแดง
ตามท้องตลาดทั่วไปตามร้านอะไรแต่ง
อ่าแล้วก็โซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์
สเตอร์หลังเท่าไหร่เนี่ย
สเตอร์หลังเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ลองถามเจ้าของก็เจ้าของไหม
น่าจะสามสิบมั้ง
สามสิบข้างหน้าสิบสี่นะ
สิบสี่สิบสี่สามสิบอาร์มยน
โอเค
แล้วก็แกนล้อ
แกนล้อ
ทีนี้ไทเฮงานไทเฮก็เป็นแต่เป็นน็อตพวกสแตนเลสนั่นนั่นแหละ
โอเค นัดเตนเลสทั่วไปนะ
สแตนเลสทั่วไปแต่ไม่เหมือนแบบที่รีวิวครั้งแรกแล้วจะเป็นมิเนียม
มีเนียมอืม
จะเป็นสแตนเลสจะทนกว่า
โอเค ทนกว่าเยอะ
ทนกว่าเยอะ
มาฝั่งไหนอีก
ไปกันไหนอีก
<coughs> นี่อ่ะ
อ๋อเป็นท่ออ่ะ
พ่อ
ท่อผ่าเปิด
<laughs> เอาผ่าเปิด
ย่น
ดูยังไงเปิดไม่เปิดอ่ะอันนี้สำหรับคนไม่รู้อ่ะ
มันก็ต้องฟังเสียงเหมือนเดิม
ต้องฟังเสียงใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่เปิดมันเป็นพวกหมกเนี่ยมันก็จะเป็นนิ่มๆไป
อืม
ถ้าเปิดมันจะดังอีกขึ้นอีกนิดนึง
โอเค
มันมันไม่ได้ดูที่ว่าทรงไหม
อือฮึ
มันอยู่ที่เสียง
เสียง
ใช่อยู่ที่เสียงส่วนมาก
ก็ รอบกำลัง
รอบกำลังก็ถ้าเขาย่นจะรีดจะรีดต้นมากกว่า
อืม
รถนี้จะเป็นพวกวิ่งต้น
เป็นต้นอย่างเดียวใช่ไหม
ต้นประมาณโลนึงโลกว่าๆอย่างเงี้ยถ้าพวกรถวิ่งยาวๆโลสองสองโลกว่าอย่างนี้ก็จะเป็นพวกท่อไม่ย่น
อ่า อือฮึ
มันจะรีดกำลังรถเยอะกว่า
โอเค
ที่พอรู้มานะ
ที่พอคร่าวๆพออ่ะ
พอคร่าวๆอ่ะภายในก็จะเป็นเครื่องสเต็ปแคมท่อสเตอร์ลิ้นหัวฉีดไม่หัวฉีดเดิม
ภายใน ไม่เห็นนะครับในกล้อง ก็
ลิ้นก็จะเป็นลิ้นยี่สิบเก้า
เป็นยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าล้วง
เงยเงยหน้ามาคุยเลยเพราะข้างในไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> เออ
ข้างในไม่เห็นหรอมันเป็นลิ้นยี่สิบเก้านะลิ้นยี่สิบเก้าล้วงแล้วก็จะเป็นแคมแคมสำนักน่าจะ
อ่า สำนักไหน
น่าจะช่างบินของพี่ของพี่แบงค์นี่
เป็น อืมพี่แบ๊กนั่งอยู่นู่นนะ
อ่า นั่นอยู่นู่นข้างหลัง
เออ เดี๋ยวไหนอีก
น่าจะเป็นมันก็แคมท่อสเตอร์ตามสเต็ปนั่นแหละผมก็ไม่รู้ไม่ใช่รถผมนะคันนี้ก็ละ
<laughs> ก็เจ้าของเขาไม่มานะ
เจ้าของไม่มานะ
เนี่ยเจ้าของก็เนี่ย
เขาเขาให้ผมรีวิวเอา
เสื้อสีชมพูใช่ไหม
ใส่ชมพูใส่หมวก
เออใส่หมวกนะเขา
น้องน้องเขาอายกล้องเขินกล้อง
เขาเออเขาเขินแต่เราหน้าด้านไง
รอด้านเกิน
ด้านเกิน
หมดหมดหมดที่จะด้านแล้ว
<laughs> มันหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะอะไรก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
สดสดแต่งก็แบบยังไงพื้นพื้น clean clean
กินคีน
clean clean ไม่อะไรมาก
อืม
ทรงก็เน้นเน้นทรงนิดหน่อย
มันทรงนิดๆนะ
อ่าไม่เน้นอะไรเน้น
โอเค
แต่สวยงามดูดูดีไม่ดูรกตามากเท่าไหร่ก็ใช้ได้นะน้องเขาแต่งรถเนี่ย ก็หมดแล้ว
หมด เออ
จะมีอะไรต่ออีกเนี่ย
<laughs> อะไรอีก
ฮะ น่าจะหมดจริงๆแล้วนะ
น่าจะหมดแล้วนะ
ตรงๆแบบไม่ไม่ได้ใส่
เอาสุดท้ายฟังเสียงเอา
สุดท้ายฟังเสียง อ่ะฟังเสียง เอ้ามันมีสตาร์ทมือนี่นะ
<laughs> ธรรมดาแล้วลูกมันใหญ่ธรรมดาแล้ว
เอาบอเราสตาร์ทรถมาเนี่ย
<laughs> มาจะตัดไหม มาแม่ เออ
เดี๋ยว
เออ
เดินเบาครับเดินเบาก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ
โอเค ดับ ก็จบแล้ว
จบแล้ว
ก็
ดูดูดูตาคนรีวิวหน่อย
ดูดูตานะ ก็รีวิวก็จะเมาเมาหน่อยนะเมาอะไรเลย
เมาเหล้าปั่น
<laughs> โอเคครับผม ถ้าชอบ คลิปแนวรีวิวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe
กดสับตะไคร้สับตะไคร้นะสับตะไคร้นะหาเขียงแล้วก็ตะไคร้เป็นกอมานะ
สับตะไคร้นะ เออ แล้วก็มาสับนะมึงบ้า
สับนะ
<laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
See you again.